รีวิวเที่ยวเมืองหลวงประเทศเนปาลปลอดภัยไหมไปดู
มีโรงแรมห้าดาวพร้อมวิวสุดปัง ที่นี่คือโรงแรมฮิลตันที่ Natcha ได้เข้าพัก คือตอนนั้นเป็นโรงแรมที่หรูที่สุด และตอนนี้ก็ถูกเผาไปแล้ว คือตอนทราบข่าวคือตกใจมาก เพราะเราก็เพิ่งไปมาเอง จุดตรงนี้คือสระน้ำบนดาดฟ้าที่ถูกเผาไหม้ และนี่ก็คือภาพสระน้ำก่อนโดนเผา แล้วตอนนี้ทางเพจโรงแรมฮิลตันกาฐมาณฑุก็ได้ประกาศปิดตัวทันที
มีเช่ารถพร้อมคนขับจากโรงแรม
ผู้ชายคนนี้คือพนักงานโรงแรมฮิลตัน หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เขาอาจตกงาน แล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เพราะ Natcha ได้พูดคุยกับเขา เงินเดือนถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดพัน บาทต่อเดือน และยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลอีก ก็หวังว่าเขาจะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ
นี่คือฟุตบาทเดินได้ปลอดภัย มีตำรวจจราจร
ตอนนั้น Natcha เดินในเมืองกาฐมาณฑุ ทุกอย่างก็สงบปกติ ถามว่าปลอดภัยไหม แรกๆก็รู้สึกกลัว แต่ก็ไม่มีอะไรเดินได้ปกติค่ะ
มีวัดที่สวยงาม มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย มีห้างสรรพสินค้าสไตล์เรโทร
ที่นี่คือห้าง City Center กาฐมาณฑุ ห้างอ่ะคือสวยดูดีเลย มีความเจริญ แต่ว่าก็มีความแบบย้อนไปประมาณหลักสิบปีได้ สรุปช่วงสถานการณ์ปกติเนี่ยก็ปลอดภัยเที่ยวได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว ส่วนใครที่ยังอยู่ที่เนปาลนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเลย เพราะว่าขนาด Natcha เนี่ยทราบข่าวแล้วเนี่ย พอรู้ว่าโรงแรมนั้นน่ะเป็นโรงแรมที่เราเคยพักเนี่ย เออถูกเผาไปแล้วเนี่ยยังรู้สึกช็อกเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ